สวัสดีค่ะ แม่ปีจากเครือแม่ปีปีนางมาเลเซียค่ะกำลังจะไปออกกำลังกายนะคะ ก่อนออกไปนะคะ ก็เลยจะมาเปิดคลังแสงตัวเองอวดเพื่อนๆนิดนึงนะคะ เพื่อนๆชอบกินมาม่าเหมือนดิฉันไหมคะดิฉันเป็นเด็กที่โตมากับ generation แบบมาม่าช้างน้อย สอง บาทอะอร่อยมากนะคะ วันนี้ก็มาอวดมาม่าของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราเมนของญี่ปุ่นนะคะ มาม่าเกาหลีรสเผ็ดหรือก็มาม่าไทยนี่คือ the best นะคะกินมาหลายประเทศคือไทยเราถูกปากที่สุดแล้ว เพราะเราเป็นคนไทยไงคะ นี่มีคลังแสงตัวเองด้วยคลังแสงของที่ยังไม่ใช้นะคะ เวลาแม่ปีกลับไทยอ่ะแม่ปีจะหอบของเครื่องปรุงพวกนี้กลับมานะคะ คนอื่นกลับไทยได้อะไรกลับมาไม่รู้นะคะ ดิฉันได้คลังแสงค่ะ กลับมาทุกทีนะคะ ก็จะมาเติมเติมคลังแสงของตัวเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเซตที่เปิดแล้วก็จะแยกไว้ต่างหากนะคะ เปิดแล้วกับยังไม่เปิด มีอันนี้ด้วยมีเส้นด้วยนะคะ จะบอกว่าเป็นคนชอบกินเส้นมากอีกคนนึงนะคะ ถึงชอบมาม่านะคะ แต่เส้นที่ดิฉันรู้สึกว่าอยู่ในเส้นเลือดเลยนะคะ เส้นข้าวปุ้นเจ้าค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปออกกำลังกายนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ